เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดต่อกัน ดอกเตอร์ธนันรัตน์ เจริญเทียน ประธานโครงการกระท่อมฟาร์มมิ่งไทย ดอกเตอร์ฉลวยขันจำนง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่ และนางเกษรแสงงิ้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง ตำบลคลองสาม จังหวัดปทุมธานี นำทีมงานคณะปปส.ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม แปลงปลูกกระท่อมในเขต อำเภอไทรใหญ่และพื้นที่ หมู่ สิบสอง ตำบลคลองสาม ดอกเตอร์ธนันรัตน์ เจริญเทียน ประธานโครงการกระท่อมฟาร์มมิ่งไทย ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้เกษตรกรผู้ปลูกพืชกระท่อม รับทราบข้อเท็จจริงในข้อกฎหมาย ที่สามารถจำหน่ายใบกระท่อม อบบด ส่งไปขายยังต่างประเทศได้ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินา รายงาน